สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูในส่วนของปัจจัยนะที่มีผลต่อปฏิกิริยาเคมีนะคะ เริ่มเลย ปัจจัยที่มีผลต่อปฏิกิริยาเคมีข้อแรกก็คือธรรมชาติของสารตั้งต้น ธรรมชาติของสารตั้งต้นคืออะไรหมายถึงว่าสารตั้งต้นที่ต่างชนิดกันย่อมมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่ต่างกัน โดยสิ่งที่หนูต้องรู้นะคะก็คือถ้าสารตั้งต้นมีการเกาะกันแข็งแรงนะหรือมีพันธะที่แข็งแรงมันก็จะเกิดปฏิกิริยายากอันนี้มัน make sense อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ข้อ2ก็คือพื้นที่ผิวของสารตั้งต้น พื้นที่ผิวของสารตั้งต้นทีนี้ให้หนูลองเขียนกราฟ อันนี้ครูเขียนกราฟให้ เริ่มต้นก่อน เขียนกราฟระหว่างเวลาที่ปฏิกิริยาดำเนินไปนะ กับปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนที่เกิดขึ้น ตรงนี้คือผลิตภัณฑ์ อันนี้คือเวลาที่ปฏิกิริยาดำเนินไป ถ้าสมมุติว่าพื้นที่ผิวธรรมดามันปฏิกิริยาเกิดไปประมาณนี้ แต่ถ้าสมมุติว่ามีการเพิ่มพื้นที่ผิวเกิดขึ้นนะคะ ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นนะ มันก็จะรวดเร็วเยอะขึ้นตามไปด้วย นะ อันนี้คือการเพิ่มพื้นที่ผิว นะคะ เมื่อเพิ่ม พื้นที่ผิว จริงๆสุดท้ายอ่ะมันจะไปจบที่แบบประมาณเดียวกันนั่นแหละ ก็คือมีสารตั้งต้นตัวใดตัวหนึ่งหมดนะคะ โอเค อันนี้วาดให้มันแบบโค้งๆสวยงาม แบบนี้ละกัน โอเค ทีนี้ สิ่งที่เราต้องรู้นะคะ การเพิ่มพื้นที่ผิวตรงนี้มีเพื่ออะไร การเพิ่มพื้นที่ผิวตรงนี้นะคะ ก็จะทำเพื่อให้ สารตั้งต้นน่ะ สารสัมผัส กับสารอีกตัวหนึ่งอ่ะ สัมผัสกันมากที่สุด นะคะ ปฏิกิริยาก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เยอะนะ ต่อไปอุณหภูมินะคะ ถ้าเพิ่มอุณหภูมิให้ระบบจะเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น อันนี้มีบางคนสับสน การเพิ่มอุณหภูมิให้ระบบจะทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น หนูต้องรู้ไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนหรือคายความร้อนก็ตาม ปฏิกิริยานั้นน่าจะเกิดเร็วขึ้น แปลว่าอะไร บางคนงงว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนใช่ปะ แต่ว่าหนู เพิ่มอุณหภูมิให้มันก็จะเกิดเร็วขึ้นก็จริง แต่บางคนสับสนว่าแล้วถ้ามันเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนล่ะ เพิ่มอุณหภูมิให้มันปฏิกิริยาไม่เกิดช้าลงหรอ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเกิดเร็วขึ้นค่ะ แต่ว่ามันจะเกิดในทิศทางย้อนกลับ เนาะ ดังนั้นอันนี้ให้จดเพิ่มนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดเร็วขึ้นนะ ทุกกรณี ไม่ว่าจะดูด ไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาดูด หรือคายความร้อน ก็ตาม นะคะ มันก็จะย้อนกลับ หรือไปข้างหน้า อย่างรวดเร็ว ใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามันเป็นปฏิกิริยาดูดอยู่แล้วอ่ะยิ่งเพิ่มอุณหภูมิมันก็ยิ่งชอบใช่ปะยิ่งไปข้างหน้าแล้วก็ยิ่งเกิดเร็วแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นปฏิกิริยาคลายความร้อนอ่ะมันก็จะเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับแต่ว่ามันก็จะเกิดการย้อนกลับอย่างรวดเร็วเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิให้เขา นะคะถ้าอยากวาดกราฟก็เล็กน้อยเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นอุณหภูมิ อันนี้ก็เป็นอัตราสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเพิ่มอุณหภูมิอัตราก็จะเพิ่มขึ้น นะคะ ต่อไปประการที่4คือตัวเร่งและตัวหน่วง ตัวเร่งก็จะทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น ส่วนตัวหน่วงก็ทำให้ปฏิกิริยาเกิดช้าลงแค่นั้นเองในรูปตัวนี้นะถ้ายังไม่มีตัวเร่งนะคะพลังงานก่อกัมมันต์ก็คือค่า E1 ตรงนี้นะ สูงประมาณนึงทีเดียวแต่ถ้าใส่ตัวเร่งปุ๊บหน้าที่ของตัวเร่งคือการลดพลังงานก่อกัมมันต์ให้ลดลงเหลือเป็นเท่าค่า E2 นะคะมีการดำเนินไปตามปกติแต่ถ้าเป็นกราฟอันนี้เป็นกราฟระหว่างการดำเนินไปกับพลังงานแต่ถ้าเป็นกราฟระหว่างพลังงานกับจำนวนโมเลกุลการใส่ตัวเร่งนะหรือค่า E2 EA2 ตรงเนี้ยจะทำให้ ใช้พลังงานน้อยลงเพื่อทำให้ปฏิกิริยาเกิดได้เร็วขึ้นจริงๆมันเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันเขียนกราฟ แกน x กับแกน y อ่ะคนละตัวแปรกันเฉยๆกราฟที่ใส่ตัวเร่งก็จะขยับมาข้างหน้านิดนึง นะคะ ความเข้มข้นสุดท้ายความเข้มข้นนะคะบอกว่าอัตราการเกิดความเข้มข้นจะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความเข้มข้นของสารที่เข้าทำปฏิกิริยาจริงๆแบบดูอันนี้นะไม่รู้เรื่องหรอกหมายถึงว่าแปลไม่รู้เรื่องหรอกเรามาดูอันนี้ดีกว่าสิ่งที่เราต้องรู้คือตรงนี้ค่ะค่ากฎอัตรา กฎอัตราตรงนี้สิ่งที่หนูต้องรู้และจำให้ขึ้นใจคืออันนี้นะเขาเรียกว่ากฎอัตราเร็ว หรือกฎอัตราเฉยๆก็ได้ ซึ่งหาได้จากการทดลองเท่านั้นไม่ได้หาได้จากเลขข้างหน้าหรือตัวดุลสมการในปฏิกิริยาเคมี นะคะตัว m กับตัว n ตรงนี้ เป็นค่าอันดับปฏิกิริยา หน้าที่ของเราคือหาว่า m กับ n เนี้ยมันต้องใส่เป็นเท่าไหร่ นะคะ ได้จากผลการทดลองเท่านั้นนะดูจากสมการไม่ได้ค่าตรงนี้เดี๋ยวครูจะสอนว่าหายังไงนะคะส่วนความเข้มข้นที่เราต้องรู้ก็คือยิ่งเพิ่มความเข้มข้นเป็นไง ปฏิกิริยายิ่งเป็นไง เพิ่มความเข้มข้น ปฏิกิริยาก็เกิดเร็วขึ้น ปฏิกิริยา เกิดเร็วขึ้น นะคะอีกอันนึงที่หนูต้องรู้นะไฮไลท์ไว้เลยจดเพิ่มไว้เลยว่าปริมาตรไม่ได้มีผล ต่ออัตราเร็ว สังเกตไหม5ข้อตรงนี้ไม่มีปริมาตรเป็นปัจจัยในการเกิดปฏิกิริยานะคะดังนั้นปริมาตร ไม่มีผล ต่ออัตราเร็ว ปริมาตรมาก ก็เกิดมาก แต่ว่าเกิดเร็วเท่าเดิม ปริมาตรมาก ก็เกิดมาก แต่ เร็วเท่าเดิม โอเคไหม นะ เดี๋ยวลองมาดูกฎอัตราสักเล็กน้อย ไม่กี่ข้อพอ แล้วเดี๋ยวครูจะให้หนูลองทำเองก่อน นะคะ ข้อแรกให้หากฎอัตราของปฏิกิริยาต่อไปนี้ จริงๆการหากฎอัตรานะมันมีสูตรที่เอาสมการมาเทียบกัน เดี๋ยวครูลองทำให้ดูแล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่าจะงงไหม แต่ว่าครูมีวิธีคิดลัดอยู่ เดี๋ยวลองสอน2วิธีเลยแล้วกัน ข้อแรกให้สมการมา แล้วก็ให้ความเข้มข้นของสารตั้งต้นมา NO ไนโตรเจนมอนอกไซด์นะ แล้วก็ไฮโดรเจนนะ แล้วก็ให้อัตราเร็วมา แล้วก็ให้หาตัวเลขที่จะใส่ตรงนี้ว่าต้องเป็นเท่าไหร่ นะคะ สิ่งที่หนูต้องทำคือ ถ้าสมมุติหนูจะหา อันดับปฏิกิริยาเนี่ย หาอันดับของ ไนโตรเจนมอนอกไซด์ หนูต้องหา ความเข้มข้นของไฮโดรเจนให้คงที่ เอาใหม่นะ แปลว่าถ้าหนูจะหาความเข้มข้นของหาอันดับปฏิกิริยาของตัวใดตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งต้องคงที่ เพื่อเอามาเทียบกับอัตราเร็วของปฏิกิริยา นะคะ เอาวิธีเต็มก่อนไหมเอาวิธีเต็มก่อนแล้วกันนะ วิธีเต็มคือสมมุติครูเทียบ rate ของ2อัน คือ rate ของตัวเนี้ย ตัวไนโตรเจนมอนอกไซด์ ครูอยากเอาใหม่ครูอยากหาอันดับปฏิกิริยาของไนโตรเจนมอนอกไซด์ใช่ไหมครูก็ต้องหาตัวที่ไฮโดรเจนเท่ากัน ตัวที่ไฮโดรเจนมีความเข้มข้นเท่ากันคือตัวนี้ สมการนี้กับสมการนี้ ใช่ปะคะ ดังนั้นครูก็จะเทียบอย่างนี้ค่ะ rate เท่ากับค่า K แล้วก็ความเข้มข้นของ NO แล้วก็ความเข้มข้นของไฮโดรเจน หาร อันนี้คืออัตราของตัวเนี้ย อัตราของตัวเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะ ครูว่าครูทำวิธีลัด ครูทำวิธีลัดให้ดูดีกว่า แล้วเดี๋ยวครูแสดงวิธีเต็มทีหลัง อ่ะ วิธีลัดนะ คือสมมติใช่ไหม หนูอยากหาความเข้มข้น เอ้ย หนูอยากหาอันดับปฏิกิริยาของตัวนี้ไนโตรเจนมอนอกไซด์ใช่ปะคะ หนูให้ความเข้มข้นของไฮโดรเจนตรงนี้คงที่ แสดงว่าหนูดูนะ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความเข้มข้นของไนโตรเจนมอนอกไซด์ตรงนี้จาก1เป็น2 คือมันเพิ่มขึ้น2เท่า อันนี้คือ1กับ5เนาะ สมการที่1กับ5 ตรงนี้มันเพิ่มขึ้น2เท่า อันดับปฏิกิริยามันก็เพิ่มขึ้นเป็นไง จาก 3.5 ไปเป็น 1.4 แต่ว่าเลขยกกำลังจาก -4 เป็น -5 แสดงว่าถ้าทำให้เลขยกกำลังเป็น -5 ด้วยกันอ่ะ อันนี้ -5 ใช่ไหม เลขน้อยลง เลขข้างหน้าก็ต้องเพิ่มขึ้น ก็จะเป็น 14 คูณ 10 ยกกำลัง -5 ทันปะคะแสดงว่าครูจะเทียบอย่างนี้ว่าตรงเนี้ย จาก2อ่ะ ยกกำลัง2หมายถึงตรงนี้นะจาก1กลายมาเป็น2อ่ะมันคือ2เท่า อันนี้เหมือนกันจาก 3.5 มาเป็น14 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12มันก็คือ4ใช่ไหมสิ่งที่เราต้องหาก็คือเราต้องเปลี่ยนเลขตรงเนี้ยค่ะ เราต้องเปลี่ยนเลขตรงเนี้ยเลขของ อัตราตรงเนี้ยให้มันอยู่ในรูปเลขยกกำลังเพื่อให้เท่ากับตัวนี้ เพื่อให้ฐานะเป็นตัวเนี้ยฐานะยังคงเป็นเลข2อยู่แต่อันดับปฏิกิริยามันต้องเป็นเลขเท่าไหร่ดังนั้น ตรงนี้นะคะก็เป็น2ใช่ไหม2ยกกำลังอะไรได้4 2ยกกำลัง2ได้4แสดงว่าหนูได้แล้วว่า อัตราของตัวเนี้ยตัวที่หนูหาเนี่ยคือตัวไนโตรเจนมอนอกไซด์ตรงเนี้ยต้องเป็น2ใช่ปะเพื่อให้ตรงเนี้ยฐานเท่ากัน แล้วเลขยกกำลังก็ตรงนี้ก็ต้องเป็น2ตรงนี้เป็น1เพื่อให้มันเท่ากัน อ่ะ อีกตัวหนึ่งอยากหาอันดับปฏิกิริยาของไนโตรเจนมอนอกไซด์ใช่ไหมคะ อยากหาอันดับปฏิกิริยาของแก๊สไฮโดรเจนใช่ไหมคะก็หาตัวที่ไนโตรเจนมอนอกไซด์เท่ากันก็คือตัวนี้ ใช่ปะ1กับ1ก็คือ1กับ4นะ1กับ4หนูดูจาก1มาเป็น2มันคือกี่เท่ามันคือ2เท่าดูอัตราคู่เดียวกันจาก 3.5 มาเป็น7มันคือกี่เท่า มันคือ2เท่าดังนั้นตรงเนี้ย อัตราของตัวเนี้ยมันคือยกกำลัง1นึกออกไหมมันคือยกกำลัง1นะมันคือยกกำลัง1เอาใหม่ครูเขียนตรงนี้ดีกว่ามันคือยกกำลัง1เนาะแล้วก็แสดงว่าเราก็รู้แล้วว่าตัวนี้นะก็จะต้องเป็น1อันนี้ครูพูดผิดเล็กน้อย ตรงเนี้ยพออัตรามันเป็น4ใช่ไหมหน้าที่ของเราเด็กๆเอาใหม่ คือมันคำตอบมันถูกแล้วแหละแต่ครูจะอธิบายใหม่ หน้าที่ของเราคือพอตรงเนี้ย ความเข้มข้นของไนโตรเจนมอนอกไซด์มันเป็น2แต่อัตรามันเป็น4หน้าที่ของเราคือเราต้องหาว่าแสดงว่าความเข้มข้นตรงเนี้ยต้องยกกำลังอะไรเพราะเราจะยกกำลังกับความเข้มข้นเราไม่ได้ไปยกกำลังกับอัตราใช่ไหมแสดงว่า2ยกกำลังอะไรได้4 2ก็ต้องยกกำลัง2ก็ใส่2มา จริงๆ ครูว่าครูจะไม่สอนวิธีเต็มแล้วเพราะว่าวิธีเต็มอ่ะมันคิดเหมือนกันแต่ว่ามันจะตัดตัวที่ค่าคงที่ไปมันคือการเอาเรทของ2อันน่ะมาเท่ากันมันคือเอาเรทของสมมุติเป็นตัวสีชมพูนี่นะสมการ1กับ4นะมันคือเอาเรท 3.5 คูณ10ยกกำลังลบ5หาร 7.0 คูณ10ยกกำลังลบ5เท่ากับแล้วก็เอาค่า ความเข้มข้นของ2สมการเอามาหารกัน แล้วมันก็จะได้ค่ามาเท่านี้ หน้าที่ของหนูคือหาเลขยกกำลังมาใส่ตรงความเข้มข้น เพื่อให้มันได้เท่ากับอัตรา เพื่อมาเป็นอันดับปฏิกิริยาตรงนี้ นะคะ อันนี้คือการหากฎอัตรา อันนี้ให้หนูลองดูคร่าวๆก่อน ครูจะสอนข้อเดียวก่อน แล้วก็ ข้อที่เหลือ แบบฝึกหัดที่เหลืออยากให้หนูลองทำเองก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกัน นะคะ